สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Drgreen วันนี้นะคะก็มากับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ เป็นรุ่นที่ใช้สำหรับแอร์นะคะ แก้ไฟตกให้แอร์ สองหมื่นสี่พัน BTU หรือว่า สอง ตันนั่นเองนะคะ ปรับไฟเพิ่มไฟอัตโนมัติด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ย ราคาพิเศษนะคะ ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาท รองรับไฟตกต่ำสุดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับไฟอัตโนมัติ ปรับไฟไวมากค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถนอมแอร์นะคะ ให้อายุการใช้งานเนี่ยยาวขึ้นด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ามีประสบการณ์นะคะ ในเรื่องการแก้ปัญหาไฟตกเนี่ยมามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ถ้าไฟเกินนะคะ หรือว่าไฟตกต่ำมากๆเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ อย่างเช่นไฟเกินเนี่ย ก็จะมีคำว่า high นะคะ ถ้าไฟต่ำมากก็ low นั่นเองค่ะ รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องการแพ็คเนี่ยก็แพ็คอย่างดีนะคะ ว่าจะมีโฟมแข็งแรงนะคะ แล้วก็โฟมหนากันกระแทกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีวัสดุกันชื้นนะคะ แถมสายไฟให้ด้วยนะคะ ยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกปลั๊กมีน็อตแถมไปให้ครบชุดเลยนะคะ สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานให้แอร์เนี่ยใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ แอร์ไม่ตัดแม้ไฟตกนะคะ แอร์เย็นฉ่ำณตอนนั้นเนี่ยไฟตกเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แอร์เนี่ยก็ทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะคะ แอร์เย็นสบาย ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรีวิวนะคะ ในเรื่องการใช้งานจริงจากลูกค้านะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากใช้นะคะ เครื่องแก้ปัญหาไฟตก เครื่องกันไฟตกเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถาม หรือว่าปรึกษากับทางทีมงาน Drgreen ได้เลยนะคะ หลายคนจะบอกว่าติดตั้งยังไงต่อยากไหมนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นแผนภาพการเชื่อมต่อการติดตั้งนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าติดยากไม่ยากนะคะนี่ค่ะแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ สามารถที่จะส่งให้ช่างไฟดูได้เลยนะคะ เพราะว่าช่างไฟเนี่ยเห็นแผนภาพแล้วเขาจะแบบ ง่ายมากต่อไม่ยากนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นมาตรฐานรองรับนะคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะของ V-Guard นะคะ ตัวนี้ถือบอกว่าดีจริงๆนะคะ มาตรฐานมีรองรับนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ปรับไฟไว เพิ่มไฟเร็วเหมาะมากนะคะสำหรับบ้านใครที่ไฟตก หรือว่าบ้านที่อยู่ปลายสายเดินสายไกลมากๆนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ หรือว่าจะโทรก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก ก็สามารถที่จะทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ